อร่อยครับอร่อย
Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่วง
ของอร่อยบอกต่อสวัสดีครับ นี้อยู่ในช่วงของอร่อยบอกต่อนะครับ ผมมีขนมมาแนะนำอร่อยอร่อย ที่เคยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปมาก ในช่วงโควิดก็คือ ชีสเค้กที่โดนแบนนี่นะครับชีสเค้ก ชีสเค้ก ชีสเค้กอร่อย และ item ในเซเว่นนะครับ นี่ มันอร่อยยังไงล่ะ เดี๋ยวรู้กัน แพ็กเกจดีมากเลยนะครับ แกะไงวะ
A few moments later.
เจอก่อน ครับมาลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้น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 แถมแถมแถม เอ๊ะ ว้าว ได้มาแล้วนะครับ ชีสเค้กเซเว่น นี่นะครับรูปร่างหน้าตาน่ากินใช่ไหมนี่ น่ากินน่ากิน น่ากินผมก็น่ากินกันนะครับ นุ่มนุ่ม ดูเสียว สัมผัส เป็น นุ่ม very good นุ่มแป้งแล้วก็มันมีความ เปรี้ยวของชีส ความเปรี้ยวชีสคล้ายโยเกิร์ตนะครับ มา นี่ ทำไม่ลำเง่า ดูครับเนี่ย เป็นชั้นๆนี่คือชั้นแป้งนุ่มๆนี่คือชีส อร่อยอร่อยนะครับไปหาซื้อกันได้เลยครับในเซเว่นอีเลฟเว่นอร่อยครับอร่อย อยากกินใช่ไหมล่ะ ผมไปซื้อมาแล้วครับ <laughs> อร่อยตัวแตก ของอร่อยบอกต่อ ว้าตกไม่ตก ตกอ่ะ What? อร่อยอร่อย หมดแล้วครับหมดแล้วเนี่ยแล้ว ขอเงินซื้อหน่อย อร่อยอร่อยหมดแล้วนะครับนี่ครับแพ็กเกจ หมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้วบอแบนหมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณนะครับที่รับชมวิดีโอของผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์แล้วนะครับ และก็ 1,000 ซับ และ 4,000 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ